ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม สตาร์ท SmartKey นะครับ TOYOTA REVO ROCCO นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มแท้นะครับ ที่ลูกค้าซื้อมานะครับ ก็ดูเข้ารูปสวยงามนะฝา cover ก็ปิดรูกุญแจไว้นะครับ ถ้าต้องการใช้ระบบเดิมก็แค่แงะออกมานะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ เอ ดี ซี วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟเช็คระบบแผงและปัดนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ กรณีที่เราลงจากรถนะครับ จะมีฟังก์ชันที่ Smart Door นะครับ สั่งล็อกคลายล็อกที่เบ้ามือเปิดประตูนะครับ กดล็อกนะครับ กระจกพับมองข้างเป็นออปชันเสริมนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ จะมีสัญญาณไฟและเสียง ตอบรับนะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ หลังจากที่เราล็อกรถไปแล้วนะครับ ภายใน สิบห้า วินาทีนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ กดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ สังเกตกระจกจะกางออกนะครับ จะมีเสียงตอบรับมาสามครั้งนะครับ ว่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดนะครับ ตัวนี้รถสตาร์ทอยู่รถจะล็อกอยู่นะครับ ไม่สามารถเปิดได้นะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ สังเกตไฟออโต้ครับ ระบบจะปิดให้นะครับ และกระจกก็จะพับเก็บนะครับ หลังจากเครื่องดับนะครับ ทดสอบฟังก์ชันรีโมทกดปุ่ม สตาร์ท นะครับ ในกรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณนะครับ ว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ ตอนนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดนะครับ ดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เราจะเอารีโมทออกห่างจากรถนะครับ ทดสอบว่าถ้าไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ ตัวนี้รีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณนะครับ เดินกลับมาที่รถนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าระบบจะไม่ทำงานนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ไม่มีรีโมทนะครับ กลับเอารีโมทมากลับมาที่รถนะครับ ในรีโมทกลับมาในระยะสัญญาณนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดนะครับ